All around the world, people want to be loved. All around the world, they're no different than us.
เพื่อนๆสงสัยกันไหมล่ะคะว่าคลื่นไมโครเวฟคืออะไร มีประโยชน์อย่างไร และใครเป็นผู้คิดค้นกันนะ งั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
Yeah. Okay.
คลื่นไมโครเวฟ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมีความยาวคลื่นตั้งแต่ 10 ยกกำลังลบ3ถึง 0.3 เมตร โดยประมาณ
ค่ะ และเป็นคลื่นที่มีความยาวสูงกว่าคลื่นวิทยุนะคะ และจึงมีพลังงานสูงกว่าคลื่นวิทยุค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ค้นพบคลื่นชนิดนี้นะคะ คือจอห์นแลนดอนและเอสเอบรูคในปีคศ 1940 ค่ะ ซึ่งได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ซึ่งเรียกว่าแมกนีตรอนซึ่งใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า จุดประสงค์ที่ใช้ในครั้งแรกคือ ใช้ในการปรับปรุงระบบเรดาร์ในการสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
Yeah.
น้องคะอยากรู้ว่าคลื่นไมโครเวฟอะค่ะ เป็นลักษณะยังไงกันคะจะงงไปหมดแล้วนะคะ
อ๋อค่ะคลื่นไมโครเวฟจะเดินทางเป็นเส้นตรงหักเหได้และสามารถสะท้อนได้นะคะ และสามารถถูกลดทอนเนื่องจากฝนและจากบรรยากาศค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานคลื่นไมโครเวฟนะคะ จะแบ่งออกได้ดังนี้ค่ะ
1. ระบบเชื่อมต่อสัญญาณในระดับสายตา
2. ระบบเหนือขอบฟ้า 3. ระบบดาวเทียม
4. ระบบเรดาร์และ 5. ระบบเตาไมโครเวฟค่ะ
Yeah.
ค่ะ ลักษณะเด่นของคลื่นไมโครเวฟมี 3 ประการดังนี้นะคะ
1. สะท้อนกลับ ซึ่งคลื่นไม่สามารถทะลุผ่านได้ เช่น ในภาชนะที่เป็นโลหะหรือมีส่วนผสมของโลหะ 2. การส่งผ่าน ซึ่งคลื่นสามารถทะลุผ่านได้ เช่น ในภาชนะที่ทำด้วยแก้ว กระดาษ ไม้ เซรามิก และพลาสติก 3. การดูดซึม ปกติอาหารโดยทั่วไปจะประกอบด้วยโมเลกุลของน้ำในอาหาร ซึ่งจะดูดซึมคลื่นไมโครเวฟ ทำให้อาหารร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว
Yo. Okay.
ค่ะวันนี้นะคะ ได้รับความรู้มากมายหลายอย่างอย่างเต็มที่เลยนะคะ วันนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย